สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครั
บ เอ่อแนะนำตัวไหมครับ
ได้เลยค่ะ
อ๋อข้าวตังครับ
ครับเฟิร์สครับอ่ะพอเราเริ่มตรงกลางเนี่ย
มันก็เลยต้องงงแล้ว เอ๊ะทางอ่ะผมก่อนก็ได้ครับ
อ่ะเอาทางซ้ายดีกว่า
สวัสดีครับผมหลุยส์ธนวินครับ
สวัสดีครับผมมิวไตรครับ
ครับ
พลอยพัดค่ะ
พวินครับ
เอเจครับผม
ครับ
พูดถึงกระแสตอบรับของซีรีส์ของเราเนาะจนมันมาถึงวันนี้ละที่จะมีคนมาดูกับเราด้วยวัน
อืม
เออ
ครับ
วันศุกร์แห่งชาติกระแสกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างครับผม
เออเราอ่านทุกวีคครับ
ใช่
กระแสตอบรับก็ทำให้ใจฟู
อ่า
อ่าครับ แล้วก็เรียกว่าอะไรนะ
มีกำลังใจทำให้เราทำงานต่อ
ใช่ เพราะว่าเออเหมือนคนที่เขาดูเขาก็ feedback สิ่งดีๆกลับมาให้เราอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยครับ ก็เราก็เลยรู้สึกแบบดีใจแล้วก็โอเคเขาเรียกว่าอะไรนะ
มีไฟในการทำงานแล้วก็รู้สึก
ไม่ใช่เราทำงานมาเหนื่อยแล้วเราเราพอเราได้ feedback อะไรแบบนี้กลับมาเรารู้สึกหายเหนื่อย
หายเหนื่อย รู้สึกหายเหนื่อย
ขอบคุณนะครับ
ผมขอโทษนะครับที่ยังไม่รู้ใจเพื่อน
ครับผมครับ
ครับของเฟิร์สก็ feel ความรู้สึกใกล้เคียงกันเลยครับก็คือรู้สึกว่าขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามพวกเราทั้งตั้งแต่ อี พี หนึ่งจนถึง อี พี นี้รู้สึกว่าทุก อี พี เนี่ยมีคนรับชมเพิ่มขึ้น มีคนคอยติดตามพวกเราเพิ่มขึ้น ก็พวกเรารู้สึกอิ่มเอมแล้วก็รู้สึกหายเหนื่อยครับยังไงก็ฝากติดตามจนถึงตอนจบเลยนะครับ
ครับผม
ครับผมครับ
เดินเดินเดินมาตรงกลางได้ลูก
ได้ครับ
สลับนิดนึง
เอาเพื่อนเราพูดพร้อมกันเลย
อ่ะไป
อ่าได้สิ
เราน่าจะความรู้สึกเดียวกัน
อ่าเป็นยังไง
เป็นไง
ฮะ
เป็นไงเพื่อนรู้สึกไง
ครับผมก่อนใช่ไหม
เพื่อนก่อน
ครับ
ครับผมก็รู้สึกเอ่อดีใจมากๆครับผม แล้วก็
ครับ
วันนี้เป็นวันที่เราได้มาดูกับแฟนๆเป็นครั้งแรก
อืมพร้อมกัน
รู้สึกดีใจมากๆเรียกว่ารอคอยแบบวันนี้มานานมากๆที่ว่า
ใช่
เราอยากจะดูพร้อมกันพร้อมกับแฟนๆอ่าเพราะว่ายังไงนะถ้าสมมติ
อืม อยากจะมีคนมากรี๊ดด้วยกัน
อ่า
จากฟินจิกมองว่าอยากจะมีคนกรี๊ดด้วยกัน
อืม
น้ำตาไหลด้วยกันอะไรอย่างนี้ใช่เราแบบอยากมี
อ่า
feeling นี้บางทีนะครับก็ดีใจมากๆที่วันนี้มันเกิดขึ้นจริงๆ
ครับ ใช่ครับผม
ว่าก็จะได้เห็นแฟนๆที่แบบเห็น feedback โดยตรงเลย
เห็นโดยตรงใช่ปกติเราก็อ่านในทวิตแค่ในทวิตเราก็ใจฟูแล้ว
ใช่ครับผม อ่า
อืมถ้าได้ยินเสียงสดคงใจฟูมากกว่าเดิม
อ่าใช่ครับ
ตื่นเต้นไหมคะได้แบบมาเจอแฟน
อ๋อตื่นเต้นแค่ตอนสัมภาษณ์เนี่ยแหละ
ๆตอนนี้ไม่ต้องตื่นเต้นไม่รอดเลยค่ะ
อ๋อเราเล่นนะครับแล้วก็ตื่นเต้นนะครับเพราะเพราะเราก็ดีใจด้วยที่ได้มาดูพร้อมแฟนๆครับ
ครับผม
ครับ
โอ้โห
อ่ะเรียนเชิญ
ถ้าหนูคนเดียวจะตื่นเต้นมากๆสามคนดีกว่าค่ะ
นะครับอ๋อได้
ต้องเกิดเพื่อน
ใจเย็นเพื่อน
เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อเป็นยังไงบ้างนะครับครับ ก็เอ่อรู้สึกตื่นเต้นครับผมแล้วก็รู้สึกดีใจด้วยครับ ที่แบบวันนี้เราได้แบบจะได้ดูพร้อมกับแฟนๆนะครับ แล้วก็รู้สึกแบบ ตื้นตันจริงๆครับเพราะว่าเหมือนแบบว่าจากตอนแรกอ่ะเราดูกระแสตอบรับครับก็ตอบรับแบบได้การตอบรับดีมากใช่ไหมครับแล้วพอนี้เรามาดูกับแฟนๆเนี่ยผมคิดว่าในโรงเนี่ยอาจจะแบบฟินกันแน่นอนฟินไปพร้อมกับพวกเราแน่นอนครับผมก็เลยคิดว่ารู้สึกดีใจและตื่นเต้นจริงๆ
ครับเชื่อครับผมเชื่อครับ
ตอนเนี้ย
เราตื่นเต้นนี่อาการเป็นยังไงครับ
ก็ตื่นแล้วตื่นมาแล้วก็เต้นเอาขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ เพราะว่าก็จริง ๆ ก็ไม่เวลาแบบดูแล้วแบบมีเสียงกรี๊ดขึ้นมาแล้วก็แบบว่า ดีกว่าดูคนเดียวอ่ะอืมตอนนี้ก็ตื่นเต้นอยู่นะ
ใช่ตื่นเต้นอยู่ยังพูดไม่ถูกนะ
ใช่ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ครับผม
ผู้หญิงหนึ่งเดียวของเราค่ะ
อย่างที่ทุกคนบอกค่ะตื่นเต้นค่ะที่เราจะอาจจะจะได้รับ feedback แบบใกล้ชิดอย่างนี้ก็เลยก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะแล้ว
รู้เลยรู้ทันทีเลย
ใช่เรายิ่งแบบว่าตอนที่เราดูทวิตแล้วทุกคนแบบว่าคอมเมนต์กันที่แบบจริงจังมากๆ ซึ่งทำให้เราประทับใจมากๆ เพราะว่าพวกเราทุกคนตั้งใจทำงานชิ้นนี้อย่างเต็มที่ใช่
ครับ
อย่าง อี พี นี้ยังไม่มีใครได้แอบดูก่อนใช่ไหมคะ
ยังเลย
ยังไม่มี
ดู trailer มาเบาๆครับ
เหมือนกับทุกๆคนเลยค่ะ
แล้วก็พวกเราก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับ เพราะว่าเราถ่ายเลยตอนหกกันไปแล้ว
เรารู้สิเราถ่าย
จำไม่ได้
ตอนนี้เราถ่ายแล้วเหมือนการเรียนแหละเรียนเสร็จก็คืนครู
โอเคโอเคโอเค
ก็แบบว่ามีมีคนได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์ด้วย
อ่ะ
อืม
ครับผม
อันนี้เลยครับ
อ่าวน
อ่าวนเราวน position กันดีกว่า วนใหม่
วนใหม่
เอ้าไอ้เจ๊
ครับผม พูดถึงเพลงใช่ไหมครับ ก็อยาก
อ่า
รักกันรักกันรักกัน
อ่ารักกันรักกันนะ
ครับผมก็เป็นเพลงที่เออเหมือนเป็นสไตล์ของเราครับ
อ่า
ใช่ใช่เพราะด้วยด้วยเมโลดี้ด้วยทำนองอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ได้พี่โตวงเมอร์มาเป็นโปรดิวเซอร์ให้ครับ ก็รู้สึกดีใจเหมือนกันที่เออมีส่วนร่วมในในเพลงครั้งนี้ เพราะว่าพวกเนื้อเพลงพวกสารของเพลงอะไรอย่างเงี้ยเราเราได้ได้ได้คุยกับพี่โตด้วยครับ ว่าแบบเราอยากให้มันออกมาเป็น way ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ พอปล่อยออกไปก็หลายๆคนชอบเราก็รู้สึกดีใจครับผม
ว่ามันแฟนๆก็ชอบเนาะ feedback กลับมา
ครับเพลงมันจะเป็นแบบ
ครับ
feel
ยังไง
ล่องล่องลอยลอยๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยจะ
ไม่เห็น
feel แบบ
ภาพไม่เห็นภาพ
ฟังอะฟัง
สักนิดสักท่อนสักท่อน
อืม
ร้องสดเลย
ไปเพื่อน
ไปเพื่อน
ไปหนึ่งสองสาม
กำลังกำลังคิดท่อนอยู่ครับว่าเอาท่อนไหนดี
อ๋
เอาท่อนฮุกท่อนฮุก
เบาๆแค่หนึ่งแค่หนึ่ง
เพราะว่าหากฉันไม่ได้พูดไปคำนั้นข้างใน คงจะต้องเสียใจ
อ่า
จะประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่จะเป็นเพลงช้าๆคลอๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่
ครับ
ครับผม
ชินครับ
อืม
เพราะว่าจริงๆ อยู่ตั้งแต่เริ่มอัดเสียงครับ ก็จริงๆได้ยินเพลงนี้ตั้งแต่เวอร์ชัน
ครับ
demo จนมาเป็นเวอร์ชันที่ทุกคนได้ฟังครับ ก็รู้สึกว่ามันออกมาดี
ครับ
ดี
มากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าไปช่วยเพิ่มยอดวิวกันด้วย เพราะว่านี่ก็เป็นเพลงที่สองของข้าวตังก็อยากให้
ครับ
อืม
ทุกคน ช่วยกันปั่นยอดวิวครับเพื่อ feedback ที่ดีแล้วก็ข้าวตังจะได้มีเพลงออกมาอีกครับ
แต่ดีจริงๆนะครับเพราะว่าพี่เฟิร์สเนี่ยเปิดให้มาเปิดให้พวกเราดูก่อน
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ใช่ใช่ใช่
มาเปิดให้พวกเราฟังก่อนที่เขาตังจะเดินมาเปิดอีกคือเขาภูมิใจมากจริงๆนะฮะ
อย่างน้อยผมยังนั่งอยู่หน้าห้องอัดเสียงไงครับ
อ่าโอเค
ครับผม
อะไรนะครับ เออครับ
มันก็เป็นความตื่นเต้นพอเรามีเพื่อนมาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบคลายคลายความตื่นเต้นเพราะว่าตอนเราไปห้องอัดอย่างเงี้ยเราก็จะมีพี่โตใช่ไหมที่เป็นโปรดิวเซอร์อะไร
อืม
ใช่ครับ
เงี้ยเรา
อืม
เพิ่งเคยเจอเขาครั้งแรกเราคุยกันผ่านเออเขาเรียกว่าอะไรนะ
ลา
เอ่อวิดีโอคอลอะไรเงี้ยครับ
อ่ะ
อืม
ใช่เราไม่เคยเจอเขาครับแล้วก็มันก็เลยเกิดความตื่นเต้นเพื่อนก็ไปแบบทำให้เราคลายคลาย
ใช่
อืม
คลายความตื่นเต้นลงไปได้ครับ
ความตื่นเต้นเป็นความเครียดแทน
ขอบคุณนะ อืม เพราะว่าผมพูด
เออ
จี
มากเกินไปครับ
ทำงานกันเป็นยังไงบ้าง
แซบครับ
อ่ะอะไร
ใช่แซบ
ให้นีโอเมาส์พี่ก๊อฟดีกว่า เพราะว่านีโอเนี่ย เป็นเขาเรียกว่าอะไร ลูกรักพี่ก๊อฟเลยดีกว่าใช่
ลูกรักใช่
ดูเรา
อ่ะไหนเมาส์พี่ก๊อฟหน่อยเร็วนีโอ
เอาจริงพี่ก๊อฟนี่ก็ผู้กำกับเป็นผู้กำกับที่หน้าใหม่
อ่าป่ะ
อ่าครับ
หน้าใหม่ไฟแรง
ครับผม
ครับผม
หน้าใหม่
ไม่ได้มีนัยยะอะไรนะ
ไม่มี
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีนัยยะ
เดินไปเดินไปตรงกลาง
อ่าเรา move
จะเจอกันอาทิตย์เดียวกลับมาเฮ้ยใครวะทำไมสวยมาก
อ่าแซวแล้ว
เออแต่สวยจริงๆตอนนี้เขาสวยมาก
ใช่สวยมากสวยมากพี่ก๊อฟสวยมากครับ
แล้วก็เป็นผู้กำกับที่ผมค่อนข้างคิดว่าเป็นผู้กำกับที่ให้อิสระการทำงาน
ใช่ใช่
แบบเราขายความคิดอะไรไปเขาก็
ซื้อหมด
ใช่เอาลงไปหมดเลย
ขายมุกอะไรไปคือพี่ก๊อฟซื้อของนีโอหมดเลย
ใช่ใช่รู้สึกว่าเป็นผู้กำกับที่ดีแล้วก็น่ารักมากๆนะครับแล้วก็ตอนนี้เขาสวยมากจริงๆนะฮะ
ใช่
แต่ให้รอดูกันรอดูกัน
มีใครเคยโดนที่กอบอยู่ไหมใครโดนดุวะ
เอเจโดนไหม
เออโดนเหรอ
นี่ นีโอโดนไม่ใช่เหรอ
จริงๆ พี่ก๊อฟไม่ค่อยดุ
เราโดนไม่ใช่เหรอ
นีโอโดนไม่ใช่เหรอที่บอกอย่าโบกธงในห้องอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่มีคดีเดียวมีคดีเดียว
อ๋อ อ่าพอมาปลุกลงเล่นในห้องแล้วก็กล้องรับเข้าไปตี
เอาโบก คือต้องเล่าให้ฟังว่าประตูเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วมันมีหน้าต่างเล็กๆกระจกกระจกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ซีนนั้นด้วยความที่เขารีบมากมันจะไม่ทันอยู่แล้วแสงจะหมดแต่เหมือนตอนนั้นซีนที่เราต้องสามคนต้องเดินออกไปเดินออกไปจากห้องอะไรอย่างเงี้ย
กระจกเป็นกระจกใส
ผมว่าไม่มีอะไรทำโบกธงเล่นดีกว่า แล้วก็เสียงบอกกลับมาเฮ้ยใครโบกธงวะ วางแทบไม่ทันนะฮะแล้วก็ตะโกนเอเจโบกครับ
ครับ ครับ กลายเป็น โดน
ครับ
โดนโดนกันทั้งคู่ โดยรวมน่ารักครับแล้วก็ไม่ค่อยโดนดุไม่ค่อยเป็นผู้กำกับที่ดุนะครับใช่ครับ
ๆใช่ครับใจดีมากครับพี่ก๊อฟน่ารักมาก
ทำงานง่ายครับ
ง่ายง่าย
ครับ
ความรักจากแฟนๆที่มอบให้พวกเรา กับพวกเราแล้วก็ทุกคนในซีรีส์เลย
อืม
ๆเอาเลยพี่
ได้เราเวียนกันมาอีกหนึ่งรอบ
ส่งตัวแทนของหมู่บ้าน
ส่งตัวแทนเลยพี่
ครับ
ไป
ได้พูดถึงแฟนๆที่แบบที่เขารักเราขนาดนี้แล้วก็จนมันทำให้มันมีวันนี้ได้
อืม
ฝากให้ดูซีรีส์เออ
ได้
ครับผมก็ ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรจริงๆนอกจากว่าขอบคุณมากๆที่ที่ที่เปิดใจมามารับดูซีรีส์ที่พวกเราเล่นกันนะครับ ก็พวกเราตั้งใจกันทำงานมากได้รับ feedback ดีๆมาอย่างเงี้ยเราก็รู้สึก appreciate แหละ แล้วก็อยากฝากทุกคนนะครับ ติดตามกันต่อ เพราะว่ายังมีอะไรให้เรารับชมอีกเยอะใช่ครับ แล้วก็เออ
จริงๆเนี่ยมันเพิ่งมาถึงกลางเรื่องครับ แต่ว่ากลางเรื่องเนี่ยปมประเด็นมันก็ค่อนข้างเข้มข้นแล้ว แต่ว่าหลังจากนี้มันจะเข้มข้นกว่านี้แน่นอน
ครับ
มันจะมีอะไรอีกหลังจากนี้
มีอีก
แบบอะไรที่เพราะก่อนหน้านี้มันก็ซีรีส์เราก็เป็นเหมือนเป็นตัวแทนบอกต่ออะไรหลายๆอย่างเนาะ
ใช่ครับจริงๆมีอีกหลายประเด็นที่น่าสนใจสำหรับเรื่องนี้ครับสำหรับ part ครึ่งเรื่องหลัง
ครับ
อืม
ก็อยากให้ทุกคนติดตามชมกันครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริง ๆ ที่คอย support พวกเราทุกคนแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้ครับก็
ครับ
อย่างที่ข้าวตังบอกว่าพวกเราทุกคนเนี่ยตั้งใจทำงานกันมาก แล้วพอ feedback มันออกมา เห็นผลว่าทุกคนชื่นชอบ ทุกคนมีข้อติชม
อืม
เราก็รู้สึก happy แล้วก็มีไฟในการทำงานต่อ บางครั้งมันเหมือนช่วยกับทำให้เราที่รู้สึกแย่เหนื่อยล้าจากการทำงานมันกลับรู้สึกดีขึ้นมา แล้วก็มีไฟในการทำงานต่อ
อืม
ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
เขาเป็นพลังใจ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ครับ
เวลาเขาพูดว่าเป็นวันศุกร์แห่งชาติเรารู้สึกยังไงบ้าง
มันแบบ
โอ้
มันแบบโอ้ครับคำแรกที่โอ้อ่า
อ่าโอ้เรารู้สึกเออ
เหมือนแฟนๆรอเนาะ
เออเหมือนแฟนๆรอรู้สึกพิเศษเนาะรู้สึกแบบ
เฮ้ยรอจะให้วันศุกร์นี้มันกลับมาอีกครั้งจะได้แบบดู
อืม ใช่เหมือนแบบทุกคนรอวันศุกร์เพื่อจะ
เพื่อจะมาดูซีรีส์เรื่องนี้
อ่า เหมือนว่าเราเหมือนเออเหมือนเรารอวันศุกร์เพื่อจะแบบเอ้ยได้หยุดจากการทำงานสักทีได้ผ่อนคลายสักทีอะไรเงี้ยแบบแฟนๆก็รอวันศุกร์เพื่อจะได้ดูเรื่องคาธอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบโอ้ดีจังแบบมีคนรอดูแล้วก็มาดูไปพร้อมกันอะไรเงี้ยครับใช่
ว่าวันนี้เราจะได้เห็น feedback ของวันศุกร์แห่งคาธเต็มๆแล้ว
เต็มๆเลยครับวันนี้
ครับ
ผมแอบตื่นเต้นครับ
รอดูครับจริงๆมีเซอร์ไพรส์ด้วยมีเซอร์ไพรส์แบบ
โอ้ยอย่าเพิ่งไปบอกเขาหมดสิ
อ๋อเหรอ ครับผมก็ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
อ่ายังครับฝากไว้
ได้ครับ อ่ะ ให้นีโอหลุยฝากครับ
โอเคได้อ่ะงั้นเวียนเวียนก่อน
ทำงานหน่อยเพื่อนทำงานหน่อยทำงานหน่อย
ผมชอบมากเลยครับการเวียน
ก็นะครับก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่องคาธด้วยนะครับ ทุกวันศุกร์ทางช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับ เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ และย้อนหลังได้ทางไหนครับคุณหลุย
ทางวิวครับผมสี่ทุ่มครึ่งครับ
ครับ
ครับ อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับ
ครับผมฝากด้วยนะครับ
นะครับขอบคุณ
ครับ